ประวัติหลวงพ่อคงธัมมโชโตวัดบางกะพ้อม ก่อนที่เราจะไปฟังประวัติของหลวงพ่อคง ขออนุญาตเล่าประวัติวัดบางกะพ้อมให้ฟังเสียก่อน วัดบางกะพ้อมเป็นวัดโบราณสร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช 2312 สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ไม่ปรากฏนามผู้สร้าง มีตำนานเล่าขานกันมาว่า มีตระกูลคหบดีมีฐานะตระกูลหนึ่ง ได้ลงเรือพาครอบครัวพร้อมทั้งทรัพย์สิน หนีข้าศึกเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยา รอนแรมถึงแหลมบางกะพ้อมแห่งนี้ เห็นเป็นที่เหมาะสมร่มรื่นดี จึงได้พักแรมและสร้างที่อยู่อาศัย โดยอาศัยการสานกระบุงตะกร้า เสื่อลำแพนและกระพร้อมใส่ข้าว เป็นสินค้านำไปขายเพื่อเป็นค่ายังชีพ ต่อมามีคนบอกว่ากองทัพข้าศึกจะยกกำลังผ่านมา ซึ่งตอนนี้ได้ทำการสู้รบกันอยู่ที่ค่ายบางกุ้ง ให้รีบหนีไปเสีย แต่คหบดีผู้นั้นเห็นว่าคงหลบหนีไม่ทันแล้ว จึงได้เข้าไปแอบอยู่ในกระพ้อมที่สานเอาไว้ พร้อมกันนั้นได้ตั้งสัตยาธิษฐานต่อพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า ขออย่าให้ทหารข้าศึกพบเลย หากรอดพ้นไปได้ จะจัดการสร้างวัดและวิหารขึ้นตรงนี้ ซึ่งทหารข้าศึกก็ผ่านไปโดยมิได้พบเห็น ต่อมาจึงได้จัดสร้างวิหารวัดบางกะพ้อมขึ้น ตามที่ตั้งสัตยาธิษฐานไว้ โดยตั้งชื่อวัดว่าวัดบางกับพ้อม ต่อมาคงเพี้ยนไปบ้างหรือเพื่อความเหมาะสม จึงกลายมาเป็นวัดบางกะพ้อมจนมาถึงปัจจุบันนี้ ประวัติหลวงพ่อคงธัมมโชโต หลวงพ่อคงธัมมโชโต อดีตเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งในอดีต ท่านเกิดวันอาทิตย์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 5 ปีฉลู พุทธศักราช 2408 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ณ ตำบลบางสำโรง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม โยมบิดาของท่านชื่อเกต โยมมารดาชื่อทองอยู่ นามสกุลจันประเสริฐ เล่ากันว่าท่านเกิดในเรือนแพ ซึ่งเรือนหลังนี้มีอาถรรพ์ คือถ้าใครถือกำเนิดในห้องเล็กที่ใต้เรือน จะต้องเป็นผู้ชายและครองเพศเป็นพระไปตลอดชีวิต ซึ่งหลวงพ่อทิมวัดเหมืองใหม่ก็เกิดในเรือนนี้เช่นเดียวกัน ก่อนหน้าหลวงพ่อทิมก็มีคนเกิดในเรือนหลังนี้ ซึ่งดำรงอยู่ในสมณเพศตลอดชีวิตเช่นเดียวกัน ต่อมาโยมบิดามารดาของหลวงพ่อคง ก็ได้ซื้อเรือนนี้มาอีกทอดหนึ่ง และเมื่ออายุได้ 12 ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรเพื่อเล่าเรียนอักษรไทยและอักษรขอม ระหว่างเป็นสามเณรท่านสนใจในวิชาเมตตามหานิยมมาก พอใกล้บวชพระก็ได้สึกจากการเป็นสามเณรและได้ทดลองวิชาเมตตามหานิยมดูว่าจะขลังจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือไม่ โดยท่านได้เสกสีผึ้งละลายน้ำไปให้หญิงผู้หนึ่งซึ่งอยู่ทางใต้น้ำ ปรากฏว่าเย็นวันนั้น หญิงสาวหอบผ้าหอบผ่อนมาหาท่านถึงบ้าน และร้องไห้จะขออยู่ด้วยให้ได้ ทำให้วุ่นวายชี้แจงกันเป็นการใหญ่ ต่อมาเมื่อมีอายุได้ 19 ปี ท่านก็ได้ลาสิกขาบทเพื่อไปช่วยบิดาและมารดาของท่านประกอบอาชีพ แต่ต่อมาเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ท่านก็ได้อุปสมบท ณ วัดเหมืองใหม่ เมื่อวันศุกร์ขึ้น 6 ค่ำ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2427 โดยมีพระอาจารย์ด้วงเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการจุ้ยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการทิมวัดเหมืองใหม่ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พร้อมพระในที่ประชุมสงฆ์อีก 25 รูป เมื่อครั้นอุปสมบทแล้วท่านได้รับฉายาทางธรรมว่า ธัมมโชโต แปลว่าผู้รุ่งเรืองในธรรม หลังอุปสมบทแล้วก็ได้จำพรรษาที่วัดเหมืองใหม่ จนกระทั่งพรรษาที่ 21 ในปีพุทธศักราช 2448 ชาวบ้านในตำบลบางกะพ้อม ได้อาราธนาท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อม และต่อมาก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลบางกะพ้อม และแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ในพุทธศักราช 2464 หลวงพ่อคงมีอาการอาพาธด้วยโรคชรา เนื่องจากว่าท่านมีงานอยู่หลายอย่างต้องทำ เนื่องด้วยเป็นกิจของสงฆ์ อีกทั้งผลงานการสร้างพระพุทธรูป การสร้างวัตถุมงคล จึงทำให้ท่านไม่มีเวลาพักผ่อนเลย โดยในเดือน 4 ของทุกๆปี ท่านจะไปปักกลดในป่าช้าข้างวัด เป็นเวลาราว1 เดือน เรียกกันว่ารุกขมูลข้างวัด ถือเป็นการชำระจิตใจให้สะอาด หลังจากมายุ่งกับเรื่องทางโลกทั้งปี เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2485 ขณะท่านนั่งร้าน เพื่อตกแต่งพระโขนงพระประธานองค์ใหม่ เมื่อท่านสวมพระเกศพระประธานเสร็จ ท่านก็เกิดเป็นลม แต่ก็ยังมีสติดี สามารถเอามือประสานในท่านั่งสมาธิ จนหมดลมไปและถึงแก่มรณภาพ ในอาการอันสงบ สมกับเป็นผู้ฝึกจิตมาดีแล้ว ศิษย์เห็นท่านนั่งอยู่นานจึงประคองร่างลงมาจากนั่งร้าน จึงรู้ว่าท่านมรณภาพเรียบร้อยแล้ว รวมอายุได้ 78 ปี พรรษาที่ 58 พระเครื่องและวัตถุมงคล หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนั้นท่านถือว่าเป็นสุดยอดเกจิยุคอินโดจีนของเมืองไทย ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายๆอย่าง ในยุคแรกท่านจะสร้างพวกเครื่องราง เช่นตะกรุดและลูกอม ต่อมาในปีพุทธศักราช 2481 ท่านได้รับนิมนต์มาร่วมพิธีปลุกเสกที่วัดราชบพิตรในงานของสมเด็จพระสังฆราชกรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ ซึ่งเป็นงานใหญ่มาก นอกจากจะนิมนต์เกจิชื่อดังทั่วประเทศมาร่วมงานแล้ว ยังมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มาร่วม อีกเป็นจำนวนมาก เมื่อพระยาศรีสุรสงคราม เปรื่องดีลกโยธิน ได้เห็นวัดปฏิบัติของท่าน จึงมีความนับถือท่านเป็นอย่างสูง และได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่าน ในปีพุทธศักราช 2484 ได้ขออนุญาตหลวงพ่อคง ในการจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกขึ้นมาจำนวน 3,000 เหรียญ ซึ่งต่อมาเหรียญรุ่นนี้ได้ถูกจัดเป็นหนึ่งในเบญจภาคีของเหรียญเมืองไทย ถัดมาในปีพุทธศักราช 2486 ได้มีการจัดสร้างเหรียญรุ่นที่2ขึ้นมา เป็นทรงพุ่มข้าวบิน โดยมีเนื้อเงินลงยาสีต่างๆ และเนื้อทองแดงกระไหลทอง เหรียญรุ่นนี้ได้ถูกขนานนามว่าเหรียญปาดตาล เนื่องจากผู้ที่แขวนบูชาเหรียญของท่าน ได้ถูกทำร้ายด้วยมีดปาดตาลที่มีความคมสูงมากๆ แต่ไม่สามารถทำอันตรายได้ จึงมีชื่อเสียงร่ำลือถึงความขลังของเหรียญ จึงเรียกขานกันว่า เหรียญปาดตาล ซึ่งเหรียญที่มีรูปทรงเช่นนี้ก็จะถูกเรียกว่าเหรียญปาดตาลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พุทธคุณสุดยอดในเรื่องความคงกระพันชาตรีและแคล้วคลาด